รายงานผลการพัฒนางานตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายยรรยง วงค์คำจันทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนบุรี วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ การดำเนินการตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการศึกษานำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารจัดการที่ดี บริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริม พัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีคุณภาพ ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารสถานศึกษา บริหารการเปลี่ยนแปลงและพัฒนานวัตกรรมในสถานศึกษา ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่าย พัฒนาการเรียนรู้ และจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง นายยรรยง วงค์คำจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนบุรี ดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย เรื่อง การบริหารจัดการด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ความสำเร็จและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส อี พี ทู Success and Sustainable Development Goals สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนรัตนบุรีได้กำหนดวิสัยทัศน์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า โรงเรียนรัตนบุรีเป็นองค์กรคุณภาพมาตรฐานระดับสากล ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีพันธกิจประกอบด้วย หนึ่ง จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ คุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม ส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีสมรรถนะตรงตามสายงาน และมีวัฒนธรรมการทำงานที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์อย่างมืออาชีพ สี่ สร้างโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม และ ห้า ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ผลลัพธ์ของการพัฒนาตามประเด็นท้าทาย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สาม ระดับนานาชาติ การประกวด ซี เอ็ม โอ Japan Education for Sustainable Development Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงศึกษาธิการ โดยวัฒนธรรมกีฬาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ผ่านการรับรองเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ชนะเลิศการคัดเลือกนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ นักเรียนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ คนดีศรีจังหวัดสุรินทร์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ร่วมกับจังหวัดสุรินทร์ รับโล่ประกาศเกียรติคุณของนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐา ทวีสิน โรงเรียนรัตนบุรี มุ่งมั่น พัฒนาการศึกษา ให้ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นเลิศ เรียนดี มีความสุข